สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ้านโจดบัวบาน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ไอ้สิทธิ์ว่ามัน มันที่เห็นป้อมตำรวจเอาไปแล้ว เรียกเลี้ยวเขา ไอ้ก่อนนี่สบายเลยเนาะ จวดดีเลยว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
โอ้ บ่ดำปื้อๆบุหรือ
ดำดี
จี้โดนเหรอ
ดำก็บ่เป็นหยังว่าแต่อย่าขาด
เดี๋ยวไปชี้มา คือบ่เว้า ไกลฮอดแล้วเด้นี่
กุ้งสดอีกแล้วเนี่ย ไก่เนี่ย สามกิโลนะสามจุดสี่กิโลนั่นน่ะ
เออ
นี่เงียนไปทางเดินเลย
ไม่คือแคบจัง
ฮิตขายกุ้งไว้แถวนี้ไป ฮิตขายกุ้งไว้
มันกุ้งไงบ่เนี่ย
แม่น
ดูดน้ำออกครับ โอ้คนวานป่า ขี่แพ้วานป่าเลยวะ
โอ้เนี่ยบ้านในฝันนะ หลังไหนวะ
นี่ไหนอยู่
หลังพุทธหลังพุทธหลังพุทธหลังนั้น หลังเสาใหญ่ไปแล้วต้นน่ะ
เนี่ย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 
นี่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 หลังนี้หลังนี้หลังนี้
เอ๊ะ
เนี่ย
อันนี้ก็งามเนี่ย
เสียงด้วยเนาะ
โอ้เป็นล้านมั้ง
สองล้านกว่า ผมไปถามนะ หลังที่ผมอยากได้นั่น เงินสดนั่นสามล้าน
สร้างบ้านเขาสร้างบ้านเองเนาะ สร้างบ้านปูเองเนี่ยโอ้อลังการแล้ว สร้างบ้าน
ได้อยู่เรา
ยกไปตั้งเลยเลยอยู่ได้เลย
ถึงรางวัลที่หนึ่งได้อยู่ใบหนึ่งก็ได้สามล้าน
โอ้ยไปรอถึงรางวัลที่หนึ่งไม่ได้อยู่ดอกบ้าน
เป็นหลังใหญ่มีได้เสาหมด
อยากได้ก็หาเอาซะแล้วเนาะ
ไปเบิ่งเราได้นะ
แต่ว่าจะเหี่ยวไปหลังไงไปอย่างกระดกกระเดีย
เบิ่งเลย
อยู่กันอยู่กันสองตายายนึง
เนี่ย
อยู่หลังไงก็ได้ก็ได้เนี่ย
หลังน้อยๆเนี่ยหลังน้อยๆสิก็นี่นี่นี่
เออจับหน่อยๆนี่ก็แสนกว่าแล้วเนี่ยแสนกว่าสองแสนนี่
นั่นแหละ
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
สามศูนย์หนึ่งหก
หน้าครับป้อมตำรวจทางนานี่
มันเลยป้อมตำรวจนั่นเนี่ย
อ๋อเนี่ย
โอ้ผมรถกระบะออกมาน่ะ
เออนี่แหละ
โอ้
นี่เนี่ยบ้านโจทย์เนี่ย
บ้านโจดกับบ้าน บ้านโจดกับบ้านบัวบานคนละบ้าน
โอ้ล้มกัน
เขาขึ้นบ้านโจดบัวบาน โอ้ ตำบลกูท้องจับได้แล้ว
อะไรเพิ่ม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามศูนย์หนึ่งหก อีก สี่ กิโลเมตร
บ้านบัวบานล้มกัน
คือเป็นหลุมบีบีมากใช่ไหม
ร้อนเย็นดี
อ๋อมันคือยังหลุมฝุ่นเนี่ย
เอ้ยมันปล่อยวันหรือหรือ
วัดด้วยนะไม่เห็นพญานาคเลยเหรอ
อ๋อ
เออลงมาฝุ่น
อย่างปิววันเว้นเว้นเว้น โอ้ไก่สิออกแล้วล่ะ ฝากก่อนนะ
ดอก
นี่
หนองมัน
ป่าหมู่บ้าน
นี่ป่าหมู่บ้านนี่ได้บ้านได้อยู่นี่ เอาไก่จากบ้านแพงไก่ปานใดเลย
ยี่สิบกว่าสามสิบโลเลย สามสิบโลกันมาสามสิบโลนะ
โอ้
ถ้าสามสิบโลที่จริงอะซุ้มนี่กันไม่ได้เฮ็ดงานน่ะไหนพักบ้านแพงมื่นเจ้าเรียนมาสามสิบโลเรียนครึ่งชั่วโมง
แม่น
ดีกว่า ก็ต้อง ยากลำบาก โอ้ปลาชุมชนมันก็ดีแล้ววะ เป็นไปเฮ็ดหลายด้วยนะ
แต่มีเห็ดเนาะ
ครับ
แต่เห็ดก็
ก็เตะละไหล
แต่ก็ลอกกันแต่
กันลอกกระเตะ ไก่ปลาไปสิ
ว่า เนี่ย ตัวเนี่ย
ถามเลยเนาะมันเรียงน่ะ หมุดปักมาได้แล้วเนี่ย ปักก็ไปขึ้นเลย
โอ้ก็สิบ่เห็นรถเนาแน่บ่
บ่แม่นว่าปักในไลน์นั่นเนี่ย
อ๋อรถมอไซค์กันนี่ไหม ซุปเปอร์ไหม
จบหัวปาก ขายปลาสดสองร้อยเมตรตรงไหนนะ ใกล้แม่น้ำเลยวะ
น้ำซี
ท่านได้เบิ่ง
มาคือยางมาไก่เตี้ยละเพิ่นน่ะ
เอาซื้อมาแล้ว ไก่เด้อ
อ๋อ
คนสารคามกันแล้วน่ะ
จ้ะ
ร้านค้าข้างในไม่ต้องพูดถึง นี่ร้านขายปลาสด
มนุษย์
อ๋อมันมีมหาลัยอยู่นี่
เป็นเข่งเลย
นี่ร้านค้าใหญ่อะ เฮ้ย เรื่องซื้อใคร ใช่ผู้ไหนวะ
โอ้วิทยาลัยเทคโนโลยี
โอ้เดี๋ยวรถเราออกมาก็ได้แล้วเนาะ
ยากเลย
อะไร ร้อย
อาดย่างไปยังเด็ด
โอ้เรายางมากเลยฮะ
อ่า ไปเจอกันนี่
ไกลแล้วมันนบย่างไปจังเด็ดไป นี่ไปอีกเลย
เอ๊ะบ่แม่น ของ เลี้ยวเก็บบักขี้เหล็กเนี่ย
จังหวะ
ห้อยหล่อรถใหญ่ขึ้นเลี้ยวใช่พี่ปะ
โอ้รถอย่างกูเลย
สิว่าเขาเกี่ยวเข่านี่นะเกี่ยวหญ้าอยู่เนี่ยนะเกี่ยวเข่าอยู่นะ
ดี ดี
ไอตอนเขาไทย ไทยเบอร์สิว่าเดี๋ยวเจ้าเข้ามาเดี๋ยวเจ้าเห็นมองอันเขาเกี่ยวเข่าอยู่ข้างถนนอยู่ไหม
นี่ละเนี่ยเราเนี่ย เสาเกี่ยวแล้ว
ผู้ตายอยู่เนี่ยนะ
เสาเกี่ยวแล้วเนาะนั่นน่ะขีดตมไม่ไหมน่ะ
เออ
นั่นน่ะ
ผู้ตายผู้ตายอยู่
เนี่ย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 
เออ
เอาเกี่ยวไม่ไหมน่ะ
เออเนี่ยไอ้สิจอดอยู่เฉียงน้าเนี่ย
เออนี่แหละ
เออแล้วเขาลงไปนอนเล่นอยู่เนี่ย
จะถึงแล้ว
เอาแล้วมึง
ก็ไปอีกพูดแล้วเนาะ
เมียนบอก
โอ้ ยังไปไปสาวน้อย
แข่งแข่งวิบาก
สั่นระยะ
ว้า
รอยแข่งจักรยานวิบากมากับบั้งไฟ ร้อยลำ
เป็ด
โอ
เออ้หมื่นเพื่อนอ่ะ
อา เห็ดไรทุง
ซื้อเป็ด
อู้ล่ะ
ให้
อาใครอะ
เนี่ยเอาไปเลี้ยงด้วย
เอามันมันไข่ใหญ่เลยเดี๋ย
บ่มัน
ไข่เลยเดี๋ย
มันบ่ใครดอกตอนเนี่ย มันบ่เป็นเป็นหมื่นแล้วพ่อมันเป็นแสนตัวน่ะ
โอ้
อู้ละอีกอะ
นั่งนั่งสบายสบายใจแล้ว
เออ
เออโอ้ไม่
โอ้ ตัวทีบ
เอาน้ำอย่างที่ย่อยปุ๊บปิ๊งปุ๊บปิ๊งสิเนี่ยฝนตัวเนี่ย
โอ้ไปทางไหนน้อนะครับเนี่ย เออหลงหาปลา
ได้รถแก๊สด้วย
ของอย่างเนี่ย ของละพีพัดหมด
มาอย่างฮอดพี่
น้ำเจ้าพระยาไหลส่งมาแบบนี้เนาะภาคอีสานเนาะ ส่งทำบ้านเนาะ
โอ้มานำไมนาเทศแล้วเนี่ยเนาะ โอ้ แข่งเรือ
มาสอบพายเรือกันแล้ว ห้องน้ำห้องท่า ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มา